เมาฉ่ำยำบันเทิง
อาณาจักรพูลวิลล่าที่สร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวกลับทำให้ชีวิตคนในบ้านไร้ความสุข ต๋องชวนชื่นตัดสินใจประกาศขายด่วนมูลค่า สิบสาม ล้านบาท ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าใจหายนะคะ เมื่อทราบว่าตลกชื่อดังอย่างต๋องชวนชื่นกำลังจะขายธุรกิจพูลวิลล่าที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง เพื่อรักษาชีวิตครอบครัว โดยข้อมูลนี้ค่ะถูกเปิดเผยหลังจากที่เหลือเฟือมกจก เดินทางไปเยี่ยมต๋องชวนชื่นที่จังหวัดนครนายก พร้อมทำคลิปอัปเดตชีวิตของต๋องให้แฟนๆได้หายคิดถึง เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ถามว่าพี่ต๋องหายไปไหน ซึ่งต๋องชวนชื่นค่ะได้เผยว่าตนก็ยังอยู่แต่ไม่ค่อยได้ออกโซเชียล เพราะมาทำพูลวิลล่าอยู่ที่จังหวัดนครนายก มาสร้างบ้านสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่นอกจากนี้ค่ะ พี่ต๋องก็ยังได้เล่าว่าชีวิตตอนนี้สุขแต่ไม่สุด อย่างก่อนหน้านี้ก็สร้างโฮมสเตย์ให้เช่า แต่ก็ไม่เป็นไปตามแผน ช่วงโควิดมาก็ขายโฮมสเตย์แล้วก็มาอยู่ที่พูลวิลล่าแห่งนี้ แต่ก็กำลังจะขายอีกแล้ว โดยพี่ต๋องชวนชื่นค่ะ ได้เผยถึงเหตุผลที่ตัดสินใจขายหลังเพิ่งทำตรงนี้มาได้แค่สองปี เป็นเพราะว่าครอบครัวเนี่ยบริหารไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่เป็นไปตามที่วางไว้เลย เนื่องจากตอนแรกที่ทำพูลวิลล่าตั้งใจจะทำให้เป็นธุรกิจของครอบครัว เพราะมองว่าวันหนึ่งงานในวงการบันเทิงมันอาจจะลดน้อยถอยลง ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆค่ะ ธุรกิจนี้จึงให้สิทธิภรรยาบริหาร ทีนี้ภรรยาก็จ้างลูกน้องมาทำช่วย แต่ก็ทำเช้าชามเย็นชาม สุดท้ายภรรยาก็เลยต้องทำเองทุกอย่างมา ห้าถึงหก เดือน ภรรยาเก่งมาก แต่ก็เหนื่อยมากเช่นกัน เพราะว่าตนเนี่ยต้องไปถ่ายละครไปหางานข้างนอกมาจุนเจือครอบครัวไม่ได้ช่วยอะไรเลย ภรรยาจึงเอ่ยปากบอกว่าบริหารไม่ไหวแล้วค่ะ ถ้าอาชีพนี้ไม่ตอบโจทย์ครอบครัวก็ควรจะปล่อย เพื่อให้คนที่ถนัดมาดูแลดีกว่า เพราะตั้งแต่ที่มีพูลวิลล่าครอบครัวไม่เคยได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเป็นปีๆ ไม่มีความอบอุ่น มันไม่ใช่ว่าธุรกิจไม่ดี แต่อยากจะมีเวลาให้ครอบครัว จึงทิ้งธุรกิจนี้ให้คนอื่นที่มีความพร้อมมารับช่วงต่อ ขอเอาชีวิตครอบครัวกลับมาดีกว่าสำหรับพูลวิลล่าแห่งนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลัง สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำ คาราโอเกะ โต๊ะพูล มีเนื้อที่สองไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา จังหวัดนครนายก ห่างจากเขื่อนขุนด่าน และน้ำตกสาริกา สิบ นาที ต๋องชวนชื่นเปิดราคาขายอยู่ที่ สิบสาม ล้านบาท หรือใครหานายทุนมาซื้อก็จะให้ สามเปอร์เซ็นต์ ไปตามกฎหมาย ทุกวันนี้พูลวิลล่าก็ยังมีลูกค้าอยู่ ใครสนใจมาได้เลย ประกาศขายด่วน ก็เรียกว่าเป็นการตัดสินใจไม่ง่ายเลยนะคะ แต่เชื่อว่าพี่ต๋องชวนชื่นทบทวนมาอย่างดีแล้วค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ